คืออยากให้ทุกคนได้รู้จักอัตลักษณ์และOTOPของจังหวัดชุมพรค่ะ สวัสดีค่ะ แม่เนยสามหนุ่มชุมพรค่ะ เป็นผู้ประกอบการสินค้าOTOPจังหวัดชุมพร ภายใต้แบรนด์สามหนุ่มชุมพรค่ะ สถานประกอบการนะคะ ตั้งอยู่หมู่ 8 ตำบลทุ่งคา อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรค่ะ แรงบันดาลใจในการสร้างแบรนด์สามหนุ่มชุมพรนะคะ เกิดขึ้นมาจากคำว่าครอบครัวค่ะ แม่เนยมีสามีและมีลูกทั้งหมด 3 คนนะคะ แม่เนยและสามีได้คิดและวางแผนว่าเราจะส่งมอบของขวัญชิ้นใหญ่ชิ้นนี้ให้กับลูกเราทั้งหมด 3 คนค่ะ โดยได้ผลิตเป็นสินค้าประเภทอาหารค่ะ ตั้งชื่อแบรนด์ตามชื่อลูกก็คือสามหนุ่มชุมพรค่ะ วิสัยทัศน์ส่วนหนึ่งของสามหนุ่มชุมพรนะคะ คืออยากให้ทุกคนได้รู้จักอัตลักษณ์และOTOPของจังหวัดชุมพรค่ะ ผลิตภัณฑ์หลักของสินค้าแบรนด์สามหนุ่มชุมพรนะคะ ก็จะเป็นกะปิหวาน น้ำปลาหวาน กะปิย่าง น้ำพริกไตปลาแห้ง แล้วก็จะมีสินค้าที่เป็นเกษตร เช่นหมี่กรอบกล้วยหอมทองค่ะ ซึ่งเราจะเน้นในการผลิตสินค้าที่เป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดชุมพร อัตลักษณ์ในที่นี้เราจะเน้นในเรื่องของ ผลิตภัณฑ์ที่เป็นอาหารทะเล กุ้งแห้ง กะปิ หรือแม้กระทั่งปลาหมึกที่เราเอามาทำเป็นน้ำปลาหวานสูตรปลาหมึกค่ะ เจ้าแรกเจ้าเดียวในจังหวัดชุมพรและในประเทศไทยก็ว่าได้นะคะ เป็นสินค้าที่เรามีความภาคภูมิใจ เพราะว่ามีแต่คนคิดว่าน้ำปลาหวานต้องมาจากกุ้ง แต่เมื่อได้มาทานแบบน้ำปลาหวานที่เป็นน้ำปลาหวานสูตรปลาหมึกที่เราคิดค้นมา มีแต่คนติดใจและถูกใจในการลิ้มลองค่ะ ในเรื่องขั้นตอนในการผลิตสินค้าแบรนด์สามหนุ่มชุมพรนะคะ เราจะคัดสรรวัตถุดิบที่มีคุณภาพ ส่วนใหญ่เราจะเน้นนำวัตถุดิบมาจากแหล่งชุมชน ไม่ว่าจะเป็นอาหารทะเลหรือว่ากุ้งแห้ง ปลาแห้ง ปลาหมึกแห้ง เราจะเน้นเอามาจากแหล่งชุมชนทั้งสิ้นค่ะ ในช่วงที่มีผลไม้ เช่นกล้วยหอม อะไรพวกนี้เราก็จะนำมาแปรรูปเป็นหมี่กรอบกล้วยหอมทอง ช่วยให้กล้วยหอมที่มีราคาถูกแปรรูปให้มีราคาสูงขึ้นนะคะ ขั้นตอนการผลิตน้ำปลาหวานกะปิหวาน เราจะเน้นความหอมของกะปินำกะปิห่อใบตองย่างไฟเตาถ่านก่อน แล้วนำมาเคี่ยวกับน้ำตาลมะพร้าวของจังหวัดชุมพรนะคะ แล้วกุ้งที่เราใช้ก็จะเป็นกุ้งตัวโตๆใส่ให้มีความอร่อยกินทุกคำอร่อยทุกคำค่ะ ส่วนน้ำปลาหวานสูตรปลาหมึกก็จะใช้เนื้อปลาหมึกที่เป็นเส้นๆกินแล้วจะได้รสชาติของปลาหมึกที่เป็นเส้นหอมอร่อยค่ะ สินค้าอีกตัวหนึ่งที่มีความประทับใจและขายดีมากก็คือกะปิย่างสูตรโบราณ เราใช้กะปิของจังหวัดชุมพรห่อใบตองย่างไฟเตาถ่าน เวลาออกบูธเมืองทองธานีหรือไอคอนสยาม ลูกค้าจะชอบและติดใจมาก เพราะว่าเวลาคนทำกับข้าวเขาจะมีความสะดวกสบาย สามารถทำกับข้าวได้ง่ายโดยที่ไม่ต้องเอาใบตองมาห่อกะปิแล้วย่างเองเลยค่ะในส่วนของการตลาดนะคะ เราจะมีการออกบูธแสดงสินค้าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นงานเมืองทองธานี งานOTOPในจังหวัด หรืองานOTOPต่างจังหวัดค่ะ และก็จะมีการแสดงสินค้าตามห้างต่างๆ เช่นห้างไอคอนสยาม ห้าง JJ Mall หรือ The Mall ค่ะ และมีการจำหน่ายสินค้าหน้าร้าน ชื่อว่าสามหนุ่มชุมพรคาเฟ่แอนด์สตอรี่และจำหน่ายสินค้าอาหารสดมีวัตถุดิบหลักก็คือน้ำปลาร้าปรุงรสสำเร็จรูป by แม่เนยสามหนุ่มชุมพรค่ะ หรือมาที่หน้าร้านสามหนุ่มชุมพรคาเฟ่แอนด์สตอรี่นะคะ จุดเช็คอินแห่งใหม่ของจังหวัดชุมพร ใครมาไม่ถูกเข้า Google Map พิมพ์สามหนุ่มชุมพรคาเฟ่แอนด์สตอรี่นะคะใครที่สนใจสินค้าของเรานะคะ ติดต่อได้ทางเบอร์โทร 0933916366 Facebook หรือเพจสามหนุ่มชุมพร ช่องทาง YouTube กับข้าวบ้านฉัน by แม่เนยสามหนุ่มชุมพรค่ะและอย่าลืมมาอุดหนุนสินค้าแบรนด์ของเรานะคะ สามหนุ่มชุมพรไม่ทำให้ใครผิดหวังค่ะ
ส่วนสเก็ตข่าวส่งท้ายเป็นสำรับอาหารไทยที่สวยงามสุดๆ ไปชมกันที่เมืองทองธานีค่ะ ไปที่งาน OTOP Mid Year 2019 งานที่รวบรวมสุดยอดผลิตภัณฑ์ของดีของเด่นมารวมไว้ที่นี่ที่เดียวเลยค่ะ ภายในงานมีการแข่งขันทำสำรับอาหารพื้นบ้านไทย 4 ภาค ผู้แข่งขันมาจากทั่วประเทศเลยค่ะ แต่ละทีมบอกเลยจัดเต็ม ไม่ได้จัดเต็มแค่อาหารนะคะ เสื้อผ้าหน้าผมลีลามาพร้อมค่ะ ที่ไม่ธรรมดากว่าใครก็ต้องทีมนี้ค่ะ มันได้แรงอกนี่
มาได้แดกอกมาได้แดกอกมาได้แดกอก
มาจากจังหวัดชุมพรแหมฟังชื่อก็แปลกแล้ว ไปถามหาความหมายกันหน่อยค่ะ
รับประทานอาหารของเราแล้วมันชื่นใจค่ะพี่ มันได้แรงคือมันมีแรงในการทำงานต่อค่ะ มาได้แดกอกมาได้แดกอกมาได้แดกอก
Okay. Yeah.
เราจะนำใบตองห่อไฟ <laughs> นำใบตองห่อใบตอง เฮ้ย <laughs>